อย่างหนึ่งคณะกีฬาหัวสูง หัวสูงแข่งกันลำโตนักเลงโตลำเต้น ลำเต้นเป็นไปจังใดแน่เด้อนายเด้อเรือเต้นกะแต่เว้า แต่เว้าอ้อคุยโมเก่าสูงห้องมัดมุงกะมุงมัดเหลือหลายทีหมอลำลำกระจายเสียงพลอย เสียงพักกระปล่อยมาจังไรเกี่ยว สมคนเหนียวหรือซาสอดซองแน่นอพี่สาวหมอลำกะมันโลได้เรียบร้อยจังไรเพียงแลนเพียงใดทุกเรื่องวาจาจังหวะ <coughs> จังว่าลำแบบกาบินตกนกแซวเหลวทวง ของการเต้นกะเล่นแล่นรีบเล่นควงการเต้นกะเล่นแล่นรีบเล่นชะนีแขนงาไม้ งาไม้ขะลำได้สู่ทาง มักแบบสร้างนี่เทียมแม่ลำปิ่นมักแบบสร้างเทียมแม่ลำปิ่นลำเนื้อพอลำขมิ้นยันแกก คนเกกแกกแก้วลำเงียวมีลำแก้วก็มีลำกากะลำกุลาลำแขกช่วยตาแตกนั่นละเนาะชอบเต้นไปลำสู่ลายเทือนิ่งนั่นสาวหมอลำกับไปลำฟังสายได้รถสามคันหนีไปลำเวียงจันทน์พระได้เงินแสนมาผมพระป้าปีนั้นฉันไปด้วยยาแม่รอยามหนึ่งได้เพชรเจ็ดแปดไม้ แปดไม้เขาให้กาลำเทือ หนึ่ง
ตัวนี้ของ